ปั่นมาปั่นมา ปั่นมา มองข้างหน้าดิ อย่ามองเท้า มองข้างหน้า มองข้างหน้าเนี่ย มองมาทางฟ้าเนี่ย มองเท้าทำไม มองข้างหน้า เออ มองข้างหน้าเนี่ย ปั่นไป ปั่นมา โอ้โห อามา ปั่นมาข้างหน้า เหยียบมาข้างหน้า ไป ปั่นไป ปั่นไป ปั่นไปเลย ปั่นไปดิ
มันหนูอะไรอ่ะ
ปั่นไป
นี่มันหนูอะไรอ่ะ
หืม มันปั่นข้างหน้าพี่ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยไป ปั่นไป ปั่นไป ไป ไปสิ เลิกเรียนจากปั่นจักรยาน ใส่หมวกกันน็อกด้วย ไปแล้ว ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆใจเย็นๆลงไปก่อน จับดีๆจับดีๆมือจับดีๆ ใจเย็นใจเย็น ปล่อยมือถ้าลงไม่ได้ก็ปล่อยผมไม่ยอมปล่อยอีก ปล่อยมือ ลง ได้ไหม โอ้โหได้เลย จับดีๆจับดีๆจับดีๆ นั่งลงนั่งลงไม่ยืนนั่งลงนั่งลง นั่งลง เอาละหมุน หมุน ขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ
แล้วลงไปยังไงอ่ะ
ได้ก็ลงทางนี้ได้เขาทำให้เสร็จแล้วขึ้นไปเข้าไป เข้าได้ไหม
มันพัดลงแล้ว เขาไม่ เขาไม่ปิดหรือเปล่า
เออไม่ปิดนั่นแหละ
เขาไม่ปิดใช่ไหม
ได้ไหมมันสกปรกไม่ไปไม่เข้าไปสกปรกออกมาขึ้นไปที่เดิม กลับไปที่เดิม ร้อนไหมมันร้อนอยู่อ้ายขึ้นไปอีกขึ้นไป ขึ้นไปเอาหน้าขึ้นไป จับดีๆไม่ต้องรีบจับดีๆเดี๋ยวร่วงพอลงมา พอแล้วลงมา ไหลลงมา เหงื่อแตกเลยได้เหงื่อแล้วเนี่ย ห้าโมงเย็นอยู่โอ้ยขึ้นไปขึ้นไป